ปิดประตูด้วยนะลูกปิดประตูด้วยเพชร โอ้ตายลูกข่อย
เต้นก่อนเต้นก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เต้นก่อนนะ
บ่มีไผยอมไผ
เต้นก่อนไหนตาสอนยังไงตาสอนยังไง
ไม่มีใครยอมใครนะคะพี่น้อง ฟอดพวงมาลัยให้เหรอคะ
เอาคือ
เอาคืนเป็นไง
ใจเย็นใจเย็นลูก ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่งามไม่งาม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเอาคืนกันอย่าทำกันพอแล้วนะ พอแล้วนะ
เอาใครเต้นสวยกว่ากันเอาใครเต้นสวยกัน
พ่อ
ไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอา
พ่อเอาไหม
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอวิ่งไม่ทันเพชรเลย
ฮะ จะดูนะว่าใคร <laughs> สรุปแล้วยาย <laughs> ช่วยด้วย ยายถึงมัด
ตาสอนเต้นยังไงตาสอนเต้นยังไงไหนไหนไหนเต้นให้ตาดูหน่อยลืมแล้วลืมแล้ว
อ๋อ 7 6 6ยังลูก หนูเดินไปปิดประตูหน่อยเร็วๆปิดประตูบ้านหน่อยนี่หนูประตูบ้านเนี่ย โอ้ยแย่แล้วยาย มันมีเพลงไอ้นั่นไหมล่ะพ่อมันได้ไหมอ่ะ
ได้ดนตรีแห่มันไม่มีลิขสิทธิ์หรอก
บอ โอ้เน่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  ระวังระวัง ระวังเออ โอ้ อืม
ปล่อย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 
นี่ไง นี่ไง
แม่แม่แม่ปูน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 จะแตก
น้องเขาแลนมาตำปากข่อย ข่อยติงว่าได้อยู่แล้วนี่
แม่แม่แม่
เดี๋ยวนี้ข่อยบ่สนแล้วถ้าไผสิกัดกันเลยปากข่อยแตกแล้ว แล้วแต่เด้อ แล้วแต่เด้อตอนนี้ ผู้ขาบ่เบิ่งแล้ว ผู้ขาบ่เบิ่งแล้ว ผู้ขาบ่เบิ่งไผแล้ว ผู้ขายอมแล้ว โอ้ หัวน้องพลอยแหม แกนแกนแหม ตำปากข่อยนี่แหมพี่น้อง เลือดออกเลย ฟังแน่ยายเจ็บแล้วนี่ นี่น่ะเลือดออกคุณน่ะ เห็นไหม คุณน่ะ บ่ต้องมาเป่าหรอก <laughs> เป่าให้ยาย พ่อได้เสียกพื้นนี่แหละพ่อพยายามเก็บเสียกเส้นนี้ออกมันเล่นแรง <laughs> ดูพลอยทำอะไรอ่ะ พลอยทำอะไร ไหนนะลูก จ้า เอา
ออก
ออก
เ
เออเลือดออกเออเลือดออก โอ้ย บ่ายเบิ่งเลือดยาย เอาถือไปให้ตา พ่อแม่บอกให้เก็บเลยเสี่ยงไหมเผาเพราะมันเปื้อนไหม
โอ้ มันฟังความบ่ล่ะ
ฟังดิมาคอยจะบอกคอยจะสอนวิธีให้
ไม่หลอกพวกเปลี่ยนที่เก่า
เออมาค่อยจะเป็นลิงหลอกเจ้าให้ดู หยุดอุ้ย มาเลยไงเลยสากบอกพูดแม่ มึง
เอามันฟุ้งซ่าน
พูดน่ะ เดี๋ยวแม่พูดน่ะ จะย่านค่ะพูด จะย่านเฮ้ยมันฝุ่นสร้างเอาไปแล้วฝุ่น พูดน่ะ ฝุ่นเชิงฝ่า ย่านย้ายกับย่านเพื่อน ย้าย นี่กัน หาเด็กน้อยนี่ซื้อไหม ล่อเข่าหูก็ได้ตัว จ้า ขอเสียงคนสูตรนะจ้าพนะจ้าพนะเอ้ยสูตรคักสูตรแน่ นั่นน่ะโอ้ เต้นไหนก่อนละเต้นไหนเมื่อกันนะ
อืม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  ของตาเนี่ย
อย่าไปจิ้มนะลูกอย่าไปจิ้มนะเพชร เพชรจะไปหมุนลูกมา มาลูกมา มานี่แล้วเร็ว เพชรจ๋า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 
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอลูกไปทางไหน
ไปแล้ว
บนฟ้านะลูกนะ จ้ามันต้องไปเลย บุ้มโอ้ยักษ์ลงมาเอาเมื่อกี้เนี่ย แบบว่ามันมีเด็กแย่งกันอ่ะ ถ้าเด็กแย่งกันแล้วเขาจะลงมาเอาทันทีเลย มาดิมา มา มาเลย มา มาเลยเล่นอย่างนี้ดีกว่าเอาไปอีกแล้วมาเอามาจากไหนอีกเลยนี่ มาจากไหนอีกมาดิหยุดหยุดเลยไม่ต้องเล่นไม้กวาด มาเลย อะไรนะ <laughs> มาเลยมา วะโอ้ยดึกแม่นบอจะว่า เฮ็ดนะเฮ็ดเป็นคนที่โยนอย่างแม่นที่สุดเลยแล้วก็โยนไก่พร้อม <laughs> ว่าแล้ว ชนเลยขอโทษค่ะก่อนชนแล้ว ขอโทษค่ะ โอ้แผ่สลึงเลยแผ่สลึงเลยคนนั้นอะ ไปกัดพี่เขาอีก ตีดากเลยพี่น้องจะไปกัดไอ้ เป่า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 ให้เขา โอ้โหหาย อย่าไปทำพี่ลูกถ้าไม่มีกางเกงนะ เรียบร้อย <laughs> อย่าดึงผมพี่อย่า เอา เอาแล้วคือโทรมาดูแถบแม่มดแม่จะมีเบอร์พอมดว่านั่น แล้วว่าเอาว่าเบิ่งข่อยไล่สดได้เนาะ มันกันน่ะ โทรหาแม่นางกันน่ะ ไหน เราโทรหาดูแล้วนี่ อะไรลูก ยายลุกไปไหนจะให้ยายลุกไปไหน โอ้จะขี่ช้างเหรอ โอ้มันขี่ไม่ได้ ลุกไปไหน
เนี่ยเหี่ยวใส่ฝา
<laughs> ดูเยี่ยวจากไหนอะลูก
มึงเคยเหี่ยวใส่ฝาตกใจเลย
โอ้ยแขนโอ้ยแขน มันไปไหนมันไปไหนก่อน
เป็นอะไรพลอย พลอยเป็นอะไร
ดูพี่บอยเป็นอะไร
น้ำอะไร น้ำอะไร
น้ำอะไรอะลูก
เกิดมามึงก็เหี่ยว
น้ำอะไรมันแค่เหี่ยวจะสูงเดียวขอถอดเพื่อนออกให้ขอพ่อใส่ น้ำอะไรลูกน้ำหยัง
น้ำอะไรลูก
ไปว่าเป็นไรบาดดิ
โอ้ใจข้างนองข้างในเลย
น้ำหยังลูกละน้ำหยัง น้ำเปียก
น้ำเปียก
มันออกจากไสล่ะลูก มันมาจากขี้หมา
แต่
ตรงไหนอ่ะ เปียกเลยเหรอ เดี๋ยวยายเอาเกงมาเปลี่ยนให้
ไปไก่ ไปไก่ ไปไก่
เล่นเขาย้าย มันก็เล่นเขาคิดว่าเขาสินอนสิ ต้องให้เวลาเขาเล่นแล้วก็ค่อยมาเอากินนมแล้วค่อยอาบน้ำอย่างนี้ก็ได้เวลา มาใส่เพิดมาลูก เดี๋ยวยายเปลี่ยนเพิดให้ก่อน
นะคือโทรมาดูนะขอไล่สดอยู่ ฮัลโหล เอาแม่งก็ใส่ ไอ้แม่ว่าโทรศัพท์ไปเลย
โอ้จิ้งหรีดจิ้งหรีด จิ้งหรีด นั่นได้กี่เกียมไหม
เออ แม่มดโทรมายังดูแต่ แม่มดโทรมายัง
เอาสิไปหูจักเนาะอยู่น้ำกันบ่อยู่คนโทรมาหาเจ้าไป
เออ เอาบ่ได้อยู่กันเลย เออพอเลยตัว โอเคโอเคโอเค
จ้า จ้า เออแก้ เออหาเลยหาเลย
อะไรลูกแดงเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรแดงตัวเนี้ย เอาแม่
เดี๋ยวไปนางก่อนจะกี่ก่อนจ้า
โอ้ไรเอาไว้นั่นนะ
แม่
เออลืมนึกว่านมมี พอกินอยู่
มากินโดนัทใครจะกินโดนัท ใครจะกินโดนัท ฉันน่ะสิฉันน่ะสิมาเด้อมาเด้อ ใครจะกิน เราระวังอะไรก่อน
มันว่าเขาสิกินเขาพุ่นแล้วเขายังจะออกมา
โอ้เราญี่ปุ่นเตียวนี่
จากมันมาหัวตรงบุ บ่รู้ต้องเขาไป
เอา
นี่แต่ว่ากินเขาใช่ไหม
คุยแล้วว่าไม่พูดให้เข้าใจแล้วคะ มาลูกมามานี่มานี่ ใครจะกินช็อกโกแลตคะ
มาเด้อ โดนัทช็อกโกแลตเด้อ
จ้าช็อกโกแลต ช็อกโกแลต นี่ไงช็อกโกแลต อ๋อนั่นเหรอสตรอเบอรี่ ยักให้ยายกินหน่อยให้ยายกินด้วย
แล้วลูกคุณไปไหนลูก ลูกคุณไปแล้ว
ลูกหายไปแล้ว มันช็อกโกแลตจ้า ช็อกโกแลต เพราะว่า วันนี้นอนตื่นค่ำนะคะ ก็จะกินค่ำๆแล้วก็จะอาบน้ำค่ำๆนะคะ แยกมา
โอ้ยบักใหญ่เลย
แยกมา
แลกมา
ไหน
ต้นต้น
โอ้ ปลาคอใหญ่
ต้น ต้น
โอ้หมาแม่น้ำปลา เออนี่จะเป็นคนอีสาน
อืม
จ้าจ้าจ้า
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก เอีย
Yeah.
อันนี้คืออะไร
ความ เล็ก
แบบ งอขาเข้า
โอ้
ก็เป็นสีเย็นๆมาแล้ววะ
ว้าย
หมาก็เป็นแต่ช่างพวกหมา
แก้ม แก้มเหรอคะ
เข้าไปไหนเข้าไปไหน เข้าไปไหนเข้าไปไหน
อร่อย แซ่บ อร่อย แซ่บ หลานสาวป้อนแซ่บ เอา
หมาจังไหนจะเป็น
เค็ม
แบบนั้น
เค็ม เค็ม เปื้อนเลย
อุ้ยกินขนมกับพี่พลอยเร็ว กินขนมกับพี่พลอยเร็ว หนูพี่พลอยกินขนมอยู่นี่
อร่อยไหม
เข้าไปไหน เข้าไปไหน
Baby shark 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 นุ่มไหม นุ่ม อร่อยไหม อร่อยไหมลูก หนูว่าอร่อยไหมคะ เผ็ด
เมื่อโคนยังไงกินดี
ป้าปลาคอใหญ่บู๊ยปลาคอใหญ่บุญน่ะเห็นบอกป้าปลาคอใหญ่
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
แต่เรียกไปกินอะไรไป
เผ็ด
เนี่ยเถาหา
ไปนี่มันตัวใหญ่
เพชร เพชรจ๋า เพชรเพชรจ๋า
ไปเปซะเนาะมันใหญ่เนาะ
เพชรจ๋า
พ่อใหญ่แม่ไปเปซะ
จะไปกับยายไหมยายจะไปบิ๊กซีแล้วนะ ไปแล้วเด้อ
ไหนคะ ตรงไหน
ขอให้มากินขนมก็ไม่มา นี้เราจะเก็บให้ถึงจะมาใช่ไหม
มันเนี่ยที่เฮ็ดอันนี้นี่
ตาเสือด พี่น้อง แค่แม่เอ้ย
แม่
แค่แม่ แค่แม่เอ้ย หักยายบ่ หักยายบ่ หักแม่บ่ หักพ่อบ่ หักอาชีบ่ หักลุงวิทย์บ่ หักหักหักยายแตนบ่ หัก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 ตาเล่บ่ หัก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 ยายทวดบ่ หัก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 
ไหว
แม่
จ๋า หักแม่ดิลูก
อาชี
อาชี
จวง
จูอ๋อจวงอ๋อจวงด้วย ลืมจวง รักไหม รักพ่อบอยไหมรักย่าแตนไหม ย่าแตนไม่เห็นโทรมาหาเลย เรียกย่าแตนสิ ย่าแตนดูอยู่ เรียกย่าแตนมากินขนมดิย่า ย่า ย่าแตน มากินขนม
ไหนนาริตะ ซื้อดอกไม้ เข้าไปเข้าไป อ้าว มา
ที
ใครอยากไปบิ๊กซี ใครจะไปโลตัส ใครจะไปบิ๊กซี ใครจะไปบิ๊กซีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ อยากไปกินไก่ KF ซี อยากไป กินไก่ KF อยากไป กิน KF พรุ่งนี้เราตื่นสายไม่ได้นะรถจะมารับ6 โมงนะ เราต้องนอนจะวันนะวันนี้ โอ้ทาขาแล้วเหรอ ทาขาแล้วมันก็เปื้อนมันก็จะได้อาบน้ำเลยละสิ อาบน้ำเลยเนาะ อาบน้ำเลยเนาะ
ขา
ขา โอ้ โห โอ้ โอ้ ไม่นะ ไม่นะ ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่นะเธอเล่นน่ะ หนูไปอาบน้ำก่อนเลย No No ไม่นะ No ดูไปไหน No ไปล้างมือ ล้างมือก่อนทางนี้ทางนี้
ไม่ เอาโฮมโฮมโฮม เอาโฮมไม่ได้เอา น้องเพชรอยู่ไหน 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 น้องเพชรอยู่ไหน
ไปรำถวายปู่กับแม่แอนไหมคะไปค่ะพรุ่งนี้ ไปแต่6 โมงค่ะ
โอ้
อยากลง
ฮะ
อยากลง
ฮะ
อยาก
โอ้แสบ โอ้แสบแสบ
ดูยาย
โอ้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 
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอเคนะคะ เดี๋ยวยายแตนจะปิดไลฟ์ก่อนนะคือพี่น้องคุณยายหนูกับนอนนี่เพิ่ง อันพานั่นแล้วว่าแมนเตี๋ยวมาปูให้เล้าเนี่ยก็เล้าสิรับไหม
ฮะ
พาย้ายไหม
อัน
เมื่อคืนกับบ่ได้ปู
เมื่อคืนเพิ่นว่าเพิ่นนอนดีเพิ่นว่าบ่ปูไม่ได้ปูผ้าบ่ ไม่ใช่ปูผ้าบ่
มัน
บ่
เออ
แม่
เพิ่นว่ามันนอนดีเพิ่นว่าเพิ่นบ่
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แม่มันไม่ใช่ แม่จ๋า เดี๋ยวเขาจะจัดการผู้เฒ่ากันนะพี่น้อง
เออ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
กูบอก
สวัสดีค่ะคุณชา
กูจะฟ้อนนี่ยังไงก็เครื่องฝุ่นเมาเหล้าพุ่น